กัดแล้วครับ เสร็จ โอ้โห ไม่เสร็จครับ น่าจะมาทางนี้แหละ กัดแล้วครับ อยู่ไหม อยู่ อยู่ อยู่สิครับ อย่างนี้ อยู่ อยู่สิครับ อย่างนี้ อยู่ครับ มาแล้วครับ แต้มแรกครับ อย่างเงี้ยครับ ไซส์สวย ส่งนิดนึงนะครับ ไซส์สวยนะครับ ปลาช่อนตัวนี้ไซส์สวยหน่อยนะครับ ส่งนิดนึงนะครับผม มาอีกแล้วครับ กัดแล้วครับ กัดใกล้ๆครับ ส่ง โอ้โห ไม่อยู่ครับ คาบแล้วครับเมื่อกี้ คาบไปแล้ว คาบไปแล้วแต่ไม่อยู่ครับ เนี่ยไง กัดแล้วครับ ส่งซะหน่อย เอา เสร็จ เสร็จสิครับ อย่างนี้ เสร็จสิครับ เสร็จสิครับเพื่อนๆ อย่างนี้ เสร็จไหมนะครับ เสร็จไหมนะครับ แต้มสองมาแล้วครับ ที่เดิมครับ แต้มสองมาแล้วครับ ที่เดิมนะครับ ไซส์สวยนะครับ นี่ครับ แต้มสองครับ ไซส์ก็โอนะครับ ไซส์โอเคนะครับ ไซส์นี้ จะต้องแต้มสองตัวใหญ่นะครับ หมานที่เรา ผลงานครับ ไม่หมานปานใดหรอกครับ ให้ดูผลงาน ไซส์นี้ครับ ไซส์โล อีกตัว ตัวก็ไซส์เดียวกันไปแล้วครับ อันนี้ได้ตอนเย็นนะครับ ได้มาเมื่อกี้ อีกตัวหนึ่งก็ได้มาเมื่อกี้ครับ ไซส์ขนาดนี้ครับ สวยงามครับ